สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่องมาแรงมด Channel วันนี้มดจะพาทุกคนมาดูวิธีการดูแลตู้ไม้น้ำซึ่งเป็นตู้ที่ตั้งมาได้สักพักหนึ่งเป็นวิธีที่มดทำอยู่เป็นประจำค่ะ ตู้ที่ตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วแน่นอนนะคะทุกคนจะต้องเจอปัญหาคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นตะไคร่บุกหอยบุกแล้วก็ปัญหาอีกมากมายก่ายกองซึ่งวันนี้มดขอไม่ลงรายละเอียดปัญหานะคะแต่จะมาพูดถึงวิธีการดูแลโดยรวมของตู้ไม้น้ำว่ามดทำอะไรบ้างค่ะโดยตู้ที่มดจะเอามาเป็นตัวอย่างในการทำความสะอาดวันนี้ก็คือตู้นี้เลยค่ะ ตู้นี้คือตู้ดองกุ้งนะคะทุกคนมดตั้งมาแล้วประมาณสองเดือนนะคะทุกคนดูจากสภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาของตู้นี้กันนะคะว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องดูแลบ้างนะคะก็จะมีไม้น้ำนะคะที่โตแล้วแล้วก็พ้นน้ำแล้วตอนนี้นะคะอย่างเช่นต้นขาไก่ด่างตัวนี้ทุกคนก็คือเขายืดยาวจนไม่มีที่ยืดแล้วก็เลยล้มลงมาทำให้เกะกะแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไปบังแสงไม้พื้นด้วยทุกคนทำให้ไม้พื้นเนี่ยค่ะตรงคอโซ่ตรงนี้ยืดตัวค่ะเนื่องจากเขายืดตัวหาแสงนั่นเองวิธีการวันนี้นะคะมดก็จะตัดแต่งไม้น้ำนะคะให้สั้นนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็นปัญหาบริเวณกระจกนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามีไข่หอยเกาะอยู่เต็มเลยนะคะแล้วก็จะมีคราบตะไคร่บางๆนะคะมดก็จะใช้วิธีการขัดกระจกนะคะทำความสะอาดค่ะ แล้วก็จะมีเศษใบไม้นะคะที่เปื่อยๆนะคะอยู่ตามผิวน้ำแบบนี้นะคะเราก็ต้องเอาออกนะคะทุกคนแบบนี้ค่ะ ปัญหาต่อมาของมดก็จะเป็นกลองนะคะทุกคนที่ตั้งแต่ตั้งตู้ก็ยังไม่เคยทำความสะอาดเลยจะสังเกตเห็นว่ามีตะไคร่แล้วก็สิ่งสกปรกเต็มเลยนะคะแล้วก็น้ำน่าจะเริ่มไหลเบาแล้วเดี๋ยวมดยกให้ดูนะคะ เฮ้ยทุกคนไม่ใช่ไหลเบาแล้วแทบจะไม่ไหลแล้วนะคะอันนี้ต้องเอาไปทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ มดจะเริ่มจากการตัดแต่งต้นไม้ก่อนเลยนะคะทุกคนนี่เลยตัดไปเลยนะคะไม้ข้อนะคะเราสามารถตัดให้สั้นได้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเขาจะตายนะคะเพราะพอเราตัดนะคะเขาก็จะแตกยอดออกนะคะตัดหนึ่งแตกยอดสอง สามหรือบางทีก็สี่เลยนะคะทุกคนดังนั้นตัดไปเลยค่ะ แล้วก็มาตัดที่ต้นด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็ตัดออกได้เลยค่ะ ไม้ข้อที่เราตัดออกมาแล้วแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาไปปลูกเพิ่มในตู้ได้ด้วยนะคะทุกคน แต่บังเอิญว่าตู้ของมดเต็มแล้วก็เลยต้องทิ้งค่ะ โอ้โห ทุกคนตัดซะโล่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาช้อนเศษใบไม้ที่ลอยอยู่เอาไปทิ้งนะคะทุกคน เก็บเศษใบไม้ออกให้หมดเลยนะคะ นี่ ตัดแต่งต้นไม้มันก็จะตัดประมาณนี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็จะดูโล่งๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยชินตา แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะแตกยอดออกมากลับมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำความสะอาดกระจกกำจัดพวกไข่หอยแล้วก็ตะไคร่ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ใยแก้วแบบนี้ในการขัดนะคะ เพราะว่าตู้ของเราเป็นกระจกทรงโค้งนะคะ ถ้าเป็นกระจกตรงธรรมดานะคะ ใช้เป็นที่ขูดกระจกได้เลยค่ะ จะสะดวกกว่าค่ะ พวกไข่หอยเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราขัดออกไปแล้ว มันก็จะกลับมามีอีกนะคะ ถ้าจะให้หายเด็ดขาดเลยก็คือเลี้ยงปักเป้าแคระนะคะทุกคน เพราะว่าเขาอาจจะชอบกินมาก แต่ว่าอย่างที่รู้ว่าตู้นี้เป็นตู้กุ้งนะคะ ถ้าเกิดจะเอาปักเป้าลงมาก็คงไม่น่าจะดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขัดกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอากรองไปล้างนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนคือสกปรกมากนะคะ วิธีการล้างนะคะมดจะเอาน้ำที่อยู่ในตู้นะคะมาล้างค่ะ ส่วนใยแก้วจะเห็นว่าสกปรกมากนะคะ ก็คือมดจะทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนะคะ ส่วนมีเดียนะคะ ก็เทออกมาล้างได้เลยค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าในวัสดุกรองเขาจะมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ ซึ่งแบคทีเรียเขาก็จะช่วยบำบัดให้น้ำในตู้ของเรามีคุณภาพดีนั่นเอง ดังนั้นการทำความสะอาดไม่จำเป็นต้องขัดให้สะอาดนะคะ แค่เขย่าเขย่าให้สิ่งสกปรกหลุดออกก็พอค่ะ มดจะดูดน้ำออกจากในตู้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอาน้ำมาล้างวัสดุกรองแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องมันก็จะขัดด้วยใยแก้วแล้วก็แปรงสปริงแบบนี้นะคะ มดจะใส่ใยแก้วไว้ช่องแรกแบบนี้นะคะ เพราะว่านะคะน้ำจะไหลผ่านใยแก้วแล้วก็กรองสิ่งสกปรกชิ้นใหญ่ๆไว้ที่ใยแก้ว ถ้าเราขี้เกียจล้างนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนใยแก้วได้เลยค่ะ อีกสองช่องมดก็จะใส่เป็นวัสดุกรองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็กลับไปติดตั้งค่ะ เติมน้ำก่อนเปิดใช้งานนะคะ ปกติมดจะเปลี่ยนน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งน้ำเมื่อกี้มดได้เอาไปล้างกรองเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยน้ำที่มดใช้เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นน้ำประปาพักไว้ สอง วันนะคะ ทุกคนห้ามนำน้ำประปามาใส่โดยตรง เพราะเขาจะมีคลอรีนอยู่นะคะ อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตในตู้ของเราตายได้นะคะ และทำให้แบคทีเรียตาย แล้วทำให้กรองล่มได้ค่ะ หรือใครจะใช้กรองคลอรีนก็ได้นะคะ
Okay.
หลังเปลี่ยนน้ำทุกครั้งอย่าลืมใส่แบคทีเรียน้ำโคฟิวชั่นนะคะ ตู้นี้ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ หยดค่ะ ตู้กุ้งมันจะติดพัดลมให้เขาด้วยนะคะ เพราะจะได้ลดอุณหภูมิน้ำประมาณ สาม องศาเลยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการดูแลตู้นะคะมันก็จะทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดกระจก ส่วนกรองมันก็จะล้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครั้ง หรือสังเกตดูว่ากรองไหลเบาแล้วก็เอาออกมาล้างค่ะ พอเราล้างกรองแล้วน้ำก็จะไหลแรงขึ้นแบบนี้นะคะนี่ ปุ๋ยที่มดใช้สำหรับตู้นี้นะคะ ก็มี สาม ตัวนะคะ ก็คือ Neo เร่งโต Trinity ป้องกันใบเป็นรูด แล้วก็คาร์บอนน้ำ Excerpt วี บี เอ ค่ะ เพราะว่าตู้นี้มดเน้นเลี้ยงไม้เขียวที่มันเลี้ยงง่ายค่ะทุกคน ส่วนปุ๋ยฝังนะคะมดก็จะใช้ปุ๋ยฝังไม้เขียวของเนเจอร์ไลท์กระปุกนี้ค่ะ อันนี้มดจะฝังตอนตู้มีอายุครบ สาม เดือนค่ะ ตู้นี้ใช้ประมาณ หก เม็ดนะคะ แล้วก็ฝังเดือนละ หนึ่ง ครั้งก็พอค่ะทุกคน กระปุกหนึ่งก็ใช้ได้เป็นปีๆเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการดูแลตู้ของมดนะคะสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมดจะตามไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่เลี้ยงไม้น้ำอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของมดนะคะ ตอนนี้เรามี Facebook Fanpage แล้วนะคะทุกคนชื่อเพจตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมดนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็พูดคุยกันใน Facebook นะคะและถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนช่องของเรานะคะ สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ที่ร้าน Shopee ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมดนะคะ มีอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้น้ำครบเลย แล้วก็มีอัปเดตของใหม่ๆเข้ามาอย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย